ของการทําให้คนเสพติดเราและการทําให้คนเสพติดจะไม่ว่าคุณไม่จาเป็นที่จะต้องแก่งหล่อสวยรวยดีดัองอะไรเลยคนไม่สนใจเรานะครับคนสนใจแต่ความคิดของตอนเองมนุษย์สนใจแค่ว่าหากเขาทําอะไรบางอย่างแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไงเขาสนใจแค่ว่าถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไงถ้าอยู่กับเราแล้วเราจะตอบสนองความอยากเขาอย่างไงถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตเขาเนี่ย จะมีความสุขขึ้นยังไงจะแฮปปี้ขึ้นยังไงจะตอบสนองกิเลสข,ของตัวเองยังไงคนสนใจแค่นี้ครับราะนด้หมายความว่าคุณต้องพูดเป็น,นการพูดมีสามอย่างในการทําให้คนติดหนึ่งชมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณของเขาสองครับสร้างความจํากัดในความสัมพันธ์คนจะสนใจและแบบยุติดกับเราอย่างมากเมื่อ,อไรก็ตามแต่ที่คุณไม่ได้ว่างสําหรับเขาตลอดเลาดิวทุกดิวมีข้อจํากัด ถ้าคุณชวนไปเที่ยวเดี๋ยวขอดูคิวก่อนนะนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูคิวก่อนอ๋อเออถ้าคุณชวนไปเอาวันเนี้ยพอดีเลยแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะเป็นการล็อกครับว่าโอเคคุณชวนฉันวันที่ส1บดใช่ไหมไอฉันไปวันที่สิบดแต่ฉันบอกว่าหลังจากสิบดนี้ไม่มีว่างเลยนะเพื่ออะไรครับเพื่อล็อกไม่ให้มันเลื่อนคิวสร้างข้อจํากัดสามครับเทคนิคการขายฝันขายฝันคือเช่นอธิบายว่าเออเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะไปเที่ยวที่นั่่่่นนนนนนนกกััะะาไปเททีีียว นะครับหรือถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะทําสิ่งนั้นสิ่งนี้วาดฝันให้คนจินตนาการถึงอนาคตในการมีชีวิตร่วมกันกับเราให้ได้มากที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนคนมันคาดหมายแล้วเอ้ยเขาบอกแั้นว่าเดี๋ยวจะทาสิ่งนั้นแล้วคนมันคาดหมายใช่ไหมคนถ้าคาดหมายแล้วก็ตามแต่มันจะไม่อยากผิดหวังแล้วถ้ามีโอกาสที่เวลาจะต้องห่างกับคุณมันจะเกิดความรู้สึกคิดถึงเพราะสมองรู้สึกว่าไม่อยากให้ความหวังที่คาดหวังไว้ในอนาคตต้องผิดหวัง คนที่ตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้มากที่สุดคือคนที่แฟนเก่าเคยสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวที่นั่นจะไปพาไปทําอันนี้จะไปทําอันน้นร่วมกันนะในอนาคตต่างๆเราสมองเนี่ยมันจะคิดว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เคยสัญญากันมีใครอยากให้ครูความยกตัวอย่างแม้วิธีการชมเดียวกับจิตวิญญาณถ้าคุณพูดประโยคนี้คนมันจะลดอีโก้และมันจะคือคนมันจะไม่กล้าทะเลาะคุณเพราะในนี้มันคือจิตวิญญาณในสมองอันนี้มันคือจิตวิญญาณอ่ะ หนึ่งับยกตัวอย่างให้หนึ่งประโยคเช่นคําถามว่าทําไมคนดูมีสมาธิในการจดจ่องานจังหวะถามว่าลักษณะนี้คือคําชมไหมคือคนคนฟังไม่ออกว่านี่คือชมแต่รู้สึกดีเพราะมันมาในลักษณะของการตั้งคําถามแล้วถามเกี่ยวกับสมาธิสมาธิาธเกี่ยวกับอะไรครับสมาธิเกี่ยวกับจิญญาณถามว่าอะไรเป็นตัวบัญชาการความคิดของมนุษย์มันคือสมองแล้วถ้าคุณไม่เป็นมิตรกับสมองของมันคุณจะไปเป็นมิตรกับสมองใคร คนจะรู้สึกดีกับตัวเองทานทีเวลาคุณถามว่าเอ้ยทำไมคุณถึงมีสมาธิในการเจาะๆกับงานจังคนจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกดีจังเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดรู้สึกว่าเอ้ยมีเริ่มมีอัตรารู้สึกว่าอีกโก้ที่จะมาประหัรประหารหรือว่ามาเอาชนะกับเราเนี่ยลดน้อยลงประโยคนเนี่ยครูคอมมีห้าประโยคครับที่คุณเอาไปใช้แล้วจะก,กระตุ้นให้คนเริ่มที่จะยึดติดกับคุณมากขึ้นสมองของเขาจะรู้สึกว่าลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆ มากขึ้นในทุกๆวันเห็นไหมครับการทําให้คนรู้สึกดีกับเรามากขึ้นมันไม่จําเป็นว่าต้องจัดซื้อของขวานให้กับมันตลอดเลยเปย์มันตลอดเลยวันเกิดวันครบรอบไม่ต้องนะครับแค่คุณใช้คําพูดที่จี้ไปที่จิตใต้สํานึกหรือจี้ไปที่สมองคนก็รู้สึกรักคุณได้โดยอัตโนมัติแม้ว่าคุณไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดังแต่ห้ามคือห้ามใช้กับคนที่ไม่ได้รักครับเพราะมันจะเป็นเปอร์เซนต์อย่างหนึ่งที่ทําให้คนอื่น ชอบคุณด้วยแต่ถ้าคนมันเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านได้วิธีการนี้ครูคอมก็สอนไว้ในคอร์สหลากหลายพันนะครับถ้าใครอยากได้ทั้ง5้าประโยคนี้เลยอันนี้ก็ไม่ขายนะครับนี่ก็อยู่ในคอร์สมูลค่า7,900บาทนะครับถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องขายนะอยากได้5้าประโยคนี้ในการพูดด้วยคอนเซ็ปต์ติดนะครับอิ่มรัก3นะครับคุณจะได้ไปทั้งหมด5ประโยคให้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ขายเลยทั้งสิ้นนะครับในการพูดให้คน เสพติดคุณแต่ห้ามใช้กับเพื่อนสนิทห้ามใช้กับเพศเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคอมสอนไว้ในคอสั่งจิตให้เขาเอาใจครับจะเป็นการรวบรวมจิวิทยาทั้งหมดในการ ทำให้คนเนี่ยเอาออกเอาใจคนแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่6,890บาทครับทนไปนะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทําให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาออกเอาใจคุณคุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอสสั่งกิจให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับราคาเต็มเนี่ยหกพันแปดร้อยเก้าสิบบาทครับปโปรพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็มหกพันแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับนะครูคอมร,รวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทําให้คนเอาออกเอาใจคุณโดยจํากัดส Arduino, ิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ Capture l i ลฟนี้ครับนะส่งไปที่ line แอดที่ครูคมปักหมูดด้านล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับ L O V E under score ตองเนะครับแคปเจอร์ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย